พินทุบาทคืออะไรคะ
พินทุพินทุแปลศัพท์ก่อนนะคะ
ค่ะ
พินทุคือจุดช้ำ
อืม
พินทุคือจุดช้ำนะคะ
ค่ะ
พินทุกับอุบาทนั่นแหละ นะคะมันมาเป็นคำที่สมาร์ทมาด้วยกันใช่ไหมคะพินทุนี่คือจุดช้ำอุบาทคือความไม่ดีเพราะฉะนั้นจุดช้ำมันนี้จะทำความเสียหายความร้าวรานให้กับเจ้าชะตาค่ะ
อืม อ
นะคะเพราะฉะนั้นก็จะมีกฎทางโหราศาสตร์นะคะอยู่สองแบบเขาเรียกว่าดาวพินทุบาทเขาเรียกว่าดวงช้ำหรือไม่เขาจะเรียกว่าดวงแตกแต่ความจริงอย่าไปเรียกว่าดวงแตกเลยเรียกว่าเอา
ืม ค่ะ อืม อืมเคยได้ยินบ่อยเหมือนกันดวงแตก
เอาช้ำๆพอ
อืมช้ำๆค่ะ
เอาพอช้ำๆนะคะเอาพอช้ำๆชอกช้ำเล็กน้อย
อา
นะคะแล้วก็ก็กลับมาได้แต่มันต้องเกิดเรื่องขึ้นหนึ่งครั้งในชีวิตนะ
อ๋อ แปลว่า คือนิดยังมีฟื้นแต่พินทุบาทก็ฟื้นแต่ว่าต้องโดนไปก่อน
อืม พินทุบาทไม่ฟื้นต้องโดนต้องโดน
อืม
ต้องโดนสักหนึ่งครั้ง
อา
หนึ่งช็อตไปก่อนนะคะต้องเกิดเรื่องถ้าใครมีจุดพินทุในดวงชะตาเนี่ยจะต้องเกิดเรื่องนั้นๆน่ะในชีวิตหนึ่งครั้ง
ค่ะ อา หนึ่ง ครั้งเองเหรอคะ จะเกิดซ้ำได้ไหมคะ?
ต้อง เกิดซ้ำได้แต่มันจะหนักมากอยู่ครั้งเดียว
อ๋อ
แต่โอกาสที่แบบพอมันหนักมากๆแล้วอ่ะมันก็ไม่ไม่ละค่ะมันจะไม่ค่อยละ
อืม